หากเราสุขภาพดีเกินไป ก็คือสุขภาพดีแต่ไร้เงิน วิธีการที่ดีที่สุดคือเราต้องไปทำความสัมพันธ์กับน้ำ เล่นน้ำเล่นน้ำทะเล ให้อาหารปลา
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของ เรื่องเล่าสายมู เราย้อนไป วันที่ 14 15 16 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 มันมีพายุ ที่จริงแล้วควรเรียกไต้ฝุ่น ชื่อหว่ามก๋อ เข้ามาในประเทศไทย คือเข้าแบบเต็มๆ ฝนเนี่ย กระหน่ำทั่วประเทศ วันที่ 15 พฤศจิกายนเนี่ยครับ ท่านอาจารย์แขกมันตสยามเนี่ยท่านไปทำพิธี หล่อพระสี่มุมเมืองที่วัดปรงสนุก จังหวัดลำปาง ท่านก็บอกว่าให้ผมเนี่ย ไปเก็บงานนี้ด้วย ในความรู้สึกของผมตอนที่อยู่ ตอนนั้นยังไม่ได้ออกเดินทาง ฝนเนี่ยมันกระหน่ำ แล้วเราก็ตรวจเช็คสภาพอากาศที่ลำปาง ฝนตกหนักมาก แต่ในเมื่อท่านอาจารย์แขกบอกให้ไป เราก็ไป ระหว่างเดินทางเนี่ย ฝนไม่ขาดเม็ดเลย ความรู้สึกค่อนข้างจะเครียด หนึ่งถนนมันก็ลื่น รถเนี่ยลงข้างทางหลายคันเลย เมื่อไปถึง รู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดกำแพงเพชร ไม่ไหวตอนนั้นก็แวบไปเปิดโรงแรมนอน ประมาณ2 ชั่วโมง ฝนยังตกไม่หยุด พอประมาณตี 5ผมก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ เดินทางไปจังหวัดลำปาง ซึ่งอยู่ไม่ไกล ฝนก็ยังคงตกอยู่ เมื่อไปถึง วัดปรงสนุก ที่เราเจอนะครับที่เราเจอเนี่ย ท่านไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ปรำพิธีที่ท่านอาจารย์แขกหล่อพระสี่มุมเมืองเนี่ย ฝนไม่มีเลยแม้แต่เม็ดเดียว แต่รอบๆเนี่ย ต้องใช้คำว่าตกหนักมาก แม้แต่ผมจะเอาโดรนบินยังเอาขึ้นไม่ได้เลย หลังจากนั้นท่านอาจารย์แขกก็ทำพิธีหล่อพระสี่มุมเมืองประมาณ2 ชั่วโมง งานทุกอย่างก็ ลงตัวเรียบร้อย จากนั้นครับ ฝนเนี่ย เทกระหน่ำลงมาเหมือนกับว่าฟ้ารั่ว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเวลานั้น มันเหมือนกับ บางสิ่งบางอย่างมันบอกผมว่า ท่านอาจารย์แขกนี้ไม่ธรรมดา ฝนเนี่ยท่านสามารถที่จะห้ามได้ ถ้าหากว่าเรามาอยู่ในเหตุการณ์แล้วใครมาเล่าให้ฟังเนี่ย ผมคงไม่เชื่อนะครับ และมีอีกหลายๆพิธีที่ท่านอาจารย์แขก ทำพิธีซุ้มจอมขมังเวททำพิธี แล้วเมฆฝนเนี่ยตั้งเขาตกแน่ๆแต่พอท่านอาจารย์แขกเริ่มทำพิธี ฝนไม่ตกแม้แต่เม็ดเดียว แต่พอพิธีกรรมเสร็จสิ้น ฝนตกลงมาเราก็ฟ้ารั่วเลย ด้วยเหตุนี้ครับผมมีความมั่นใจว่า คงมีอาจารย์ฆราวาสเพียงท่านเดียวคือท่านอาจารย์แขกเนี่ย สามารถที่จะ สั่งธรรมชาติได้ บัญชาธรรมชาติได้ วันที่31เดือนพฤษภาคมเนี่ยฮะอีกไม่กี่วันเนี่ย ท่านอาจารย์แขกจะมีพิธีเดินดาว ซึ่งถือว่าเป็นพิธีนำความเป็นมงคลชีวิตมาสู่พวกเราสายมู อยากจะเชิญเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากว่าติดธุระที่ไม่สำคัญจริงๆเนี่ย เรามีนัดกันที่วิหารเซียนมาตัดสยาม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ท่านอาจารย์แขกเริ่มพิธี8โมงเช้า ไปก่อน สัก7โมงก็กำลังสวย ผมมั่นใจนะครับว่าพิธีนี้ เป็นพิธีที่ มันจะเปลี่ยนชีวิตเรา ให้พบกับสิ่งที่ดีๆหลายคนคงรู้นะครับว่าทำพิธีกรรมกับท่านอาจารย์แขกเนี่ย ชีวิตดีขึ้นจริงๆสายมูที่ยังไม่เคยไปผมอยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆลองไปทำสักครั้งหนึ่ง แล้วจะรู้ว่าจอมขมังเวท ที่มีนามว่าท่านอาจารย์แขก ปรมาจารย์วิชาเหมาซานเบอร์หนึ่งเนี่ย ทำไมสายมูจึงยกย่องท่าน คนที่เหนือธรรมชาติ บอกเลยว่า ผมเห็นท่านอาจารย์แขกเพียงคนเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันที่31พฤษภาคมเนี่ย จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เข้าใจตรงกันนะครับว่า ชีวิตหนึ่งของคนเรา การนำความเป็นมงคลชีวิตมาให้กับเราเนี่ย ถือว่าเป็นบุญวาสนา ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ เราเจอกันวันเสาร์ที่31พฤษภาคม เวลา8โมงเช้าณวิหารเซียนมันตัดสยาม อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ กราบขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ในพิธีการเดินดาวเนี่ยเราจะจัดในวันที่31พฤษภา
ค่ะ
เราจะบอกว่าเลย31พฤษภาคม2568มันจะตรงกับวันไหว้พระจ่าง
ไหว้บ๊ะจ่าง
อืม
ไอ้วันไหว้พระจ่างเนี่ยเขาซ่อนเอาไว้ซึ่งวิชาเหมาซานชั้นสูง เหมือนกับพิธีไหว้ขนมบัวลอย
อืม
ไหว้ขนมบัวลอยคือทอดเป็นการซ่อนพลังหยาง
ค่ะ
พิธีการไหว้พระจ่างเนี่ยเป็นการล้างพลังงานร้ายในตัว
ล้างพลังงานร้าย
ถ้าเปรียบเสมือนกับคนไทยเนี่ยเปรียบเสมือนว่า ทำบุญไถ่โทษ
อืม
อืม
ทำบุญไถ่โทษก็คือคนไทยชอบทำบุญเพื่อมาไถ่โทษ
อืม
ทำบุญนะให้เจ้ากรรมนายเวร
อ่า
อ่า
ทำบุญ
อ่า
อ่า
คำว่าทำบุญไถ่โทษคือแบบนี้แหละ
อืม
ทำบุญครั้งนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรทำบุญครั้งนี้นะขอให้อุปสรรคไม่มีอะไรเงี้ยเขาเรียกทำบุญไถ่โทษ
อ่าอ่า
ไอ้วิชาฮวงจุ้ยระบบเหมาซาเนี่ยวันไหว้พระจากก็คือวันทำบุญไถ่โทษ
อื
อืม
ม
โดยการที่ ในสมัยก่อนเนี่ย ในเมืองจีน
ครับ
ปลาเมียน
ปลาเมียน
กระเพาะปลาแพงๆอ่ะปลาเมียนทองอ่ะ
อ่าปลาเมียนอ๋อ
ปลาเมียนทองอ่ะในคนจีนเรียกหลี่ฮื้อ
อ่าหลีฮื้อ
อืม
ก็คือเป็นปลาหลี่ฮื้อมันถึงมีราคาแพง
อืม
ไอ้ปลาเมียนทองเนี่ยมันจะกินอาหารอ่ะ มันจะกินอาหารช่วงหน้าดินเนี่ยในช่วงฤดูกาลวันไหว้พระจ่าง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นไปอีก20 วัน ตามนิสัยธรรมชาติของมันนะที่บรรพชนเขาเล่าให้ฟังมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วง เมืองจีนน่ะเมืองจีนเข้าสู่สภาวะหน้าหนาว ในยุคนู้นนะ
ครับ
ในสมัยอดีตมันอยู่ในช่วงหนาว ซึ่งน้ำในทะเลสาบมันจะเป็นน้ำแข็ง ก่อนที่น้ำในทะเลสาบมันจะเป็นน้ำแข็งหลังจากไหว้พระจ่างไปน้ำในทะเลสาบมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง เขาก็กลัวว่าไอ้ปลาเนี่ยมันไม่มีอะไรกิน
อืม
แล้วก็ไอ้ปลาเนี่ยมันมีความเชื่อว่าพอมันบำเพ็ญเพียรจนถึงจุดมันจะกลายร่างเป็นมังกร
อื
อืม
มันแล้วคนจีนเนี่ยเชื่อว่ามังกรเนี่ยเป็นสัตว์สวรรค์
ม
ที่ส่งถ้าใครมังกรส่งเสริมคนนั้นร่ำรวย
อืม
คือเขาก็หลอกมึงไปเรื่อยๆตามวิชาเหมาซานะเขาก็หลอกมึงไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ในความเป็นจริงของมันคือแบบนี้
อืม
การที่เราทำใบพระจ่างใบมันจะห่อด้วยใบไผ่ ความหมายของมันคือลู่ลม ใบไผ่เนี่ยมันมีนิสัยเอ็นอ่อน
อืม
อืม
ตามลมไม่หักไม่โค่นไม่งอ
อ่าอ่า
คือมันงอแต่มันไม่หักโค่น
ค่ะ
อ่า
มันก็เลยถูกนำมาเป็นวัสดุที่ใช้ในการห่อบะจ่าง
อืม
แล้วบะจ่างเนี่ยถ้าเองดูเนี่ยดูบะจ่างดูบะจ่างเนี่ยบะจ่างเนี่ย
อืม
ถ้าเองนับบะจ่างเนี่ยมันจะมีสี่เหลี่ยม
อ่าใช่
มันจะเป็นสี่มุม
สี่มุม
มันจะเป็นสี่มุมเหนือใต้ออกตก
อืมอืม
ตามทิศเลย
อืม
ค่ะ
การที่ถูกมันห่อด้วยใบเนี่ยมันหมายถึงใบยาวๆของทางช้างเผือก ของเท้าแห่งสายน้ำ
อืม อืม
ซึ่งเป็นพลังงานธาตุไม้เพราะว่าใบพระจ่างมันจะมีแกนกลาง
อ่าใช่
อืม
ใบอ่ะมันจะ
ค่ะ
อ่าอ่า
มีใบทางกลางแล้วแบ่งซ้ายขวาเหมือน
อ่าอ่า
ค่ะ
สายน้ำอินเอียง
อ่าอ่า เออ
ก็เลยถูกเอามาห่อเป็นบะจ่างเพื่อจะเอาไปโยน
อืม
เอาไปโยนเขาซ่อนเอาไว้
อ๋อ สมัยก่อนเอาไปโยนเลยเนี่ย
เขาซ่อนเขาเอาไปโยนให้ลงในน้ำในช่วงเทศกาลการไหว้พระจ่าง
คือให้ปลาหลีคือกินเนี่ยเลยนะ
เขาให้ปลาหลีฮือกินเขาเชื่อว่าการทำบุญครั้งนี้เปรียบเสมือนกับว่าให้ ให้ตัวเขาเองเนี่ยถ้าปลาไปกินและปลาตัวนั้นได้ข้ามประตูให้เป็นมังกรเนี่ยพอมันเป็นมังกรมันจะ ซึ้งในบุญคุณแล้วมันจะกลับมาตอบแทน
ตอบแทน ตอบแทน
อ๋อ
ตอบแทน
แต่ว่าบ๊ะจ่างเนี่ย เขาจะห่อด้วยใบไผ่
ค่ะ
อืม
และบ๊ะจ่างสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเอาธัญพืชที่พร้อมแก่การเจริญงอกงามห้อยท้าย
อ๋อ
โยนลงไปในน้ำด้วยเพราะเวลาน้ำพัดไปที่ไหนเนี่ยน้ำพัดไปที่ไหน
อ๋อ ธัญพืชก็ลอยไปไง
ธัญพืชก็จะไปเจริญงอกงาม
อ๋อ
ในทุกพื้นที่ทำให้เมืองทุกเมืองเนี่ยไม่แล้งแค้น
เออ อืม
ตามที่เขามีบันทึกไว้ในหมอซานเขาบอกแบบนั้น ส่วนที่มันมีผลกับเราเนี่ยมันมีผลตรงนี้ เคล็ดทั้งหลายที่ทำในการไหว้พระจ่างเนี่ยเคล็ดทั้งหลายที่เขาทำลงไปในของที่ใช้ในการไหว้พระจ่าง มันเปรียบเสมือนเป็นธาตุไม้ ธาตุไม้ในตัวเรา ทั้งห้าธาตุ ไม้กับไม้ไม้กับดินไม้กับไฟไม้กับทองไม้กับน้ำอะไรเงี้ย ก็คือธาตุไม้ที่สัมพันธ์กับห้าธาตุ โดยการใช้ไม้ทั้งหมดใช้ธัญพืชทั้งห้า
อืม
อืม
ใช้ข้าว
อืม
ใช้ใบไผ่
อืม
อะไรเงี้ยที่มาจากธัญ เป็นสัญลักษณ์ของธาตุไม้ เปรียบเสมือนเป็นตัวเราเนี่ย เป็นธาตุไม้ในตัวเราที่ ถูกสภาวะ กัดซึมหรือถูกใช้งานลงไปจนมันเสื่อมโทรม
อืม
ทำให้เกิดโรคทำให้เกิดความไม่สบาย เขาก็เปรียบเสมือนเป็นการถ่ายเทพลังงานธาตุไม้ออกไปจากตัว เหตุผลเพราะคนจีนเนี่ยไม่มีเนื้อให้กิน ในสมัยอดีตนะคนจีนไม่มีเนื้อให้กินแล้วก็ไม่ค่อยได้กินเนื้อ
อืม
กินแต่ผัก
กินแต่ผักถ้าดูหนังจีนเนี่ย
เพราะว่าปลูกผักอายุสั้นๆ
เออเออ
เพราะถ้าผักอายุมากๆก็ตายไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะฤดูกาลมาเร็ว
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นคนจีนก็จะนิยมให้ปลูกผักที่อายุสั้นๆโดยเฉพาะพวกตระกูลถั่ว
ถั่ว
ถั่ว
ผักกาดอะไรที่มันอายุสั้นๆไม่เกิน60วัน
อืม
เพราะฉะนั้น ชีวิตเขาเนี่ย บริโภคหรือกินแต่ธัญพืชเข้าไปเนี่ยมันก็มีทั้งดีและร้ายมันก็ต้องมีเนื้อเข้าไปกินด้วยเพราะเราเป็นมนุษย์
อืม
การที่เราบริโภคธัญพืชมากๆเนี่ย เราก็ควรจะต้องถ่ายเทพลังงานธาตุไม้ในตัวออก
อืม
ถึงมีอายุยืนยาว แต่ไม่เกิดความร่ำรวย เพราะธาตุไม้เป็นเรื่องสุขภาพความร่ำรวยเป็นทอง
อืม อ๋อ
ก็จะต้องใช้ตัวผันแปรโดยน้ำ
อืม
นี่คือเคล็ดชั้นสูงของเหมาซาน
อืม
ในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน หากเราสุขภาพดีเกินไป อันนี้สอนปัวหยี่ชั้นสูงนะ
อืม
หากเราสุขภาพดีเกินไป ก็คือสุขภาพดีแต่ไร้เงิน วิธีการที่ดีที่สุดคือเราต้องไปทำความสัมพันธ์กับน้ำ
อืม
เล่นน้ำทะเลให้อาหารปลา เราจะสังเกตว่าคนที่ถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆเนี่ย มักจะเป็นคนที่ไปให้อาหารปลาบ่อยๆ
อืม
เพราะเมื่อไหร่ที่เราให้อาหารปลาบ่อยๆเนี่ยเงินจะดี
อืม
เงินจะดีแต่สุขภาพจะไม่ค่อยดี
อ๋อ
มันจะกลับกันนะ ส่วนคนที่ปล่อยปลาเพื่อสุขภาพมันจะได้สุขภาพแต่มันไม่ได้เงินมันจะสลับกันเลย
เงินไม่ได้อ๋อ
ไหว้พระจางนะหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเนี่ย รวบรวมเก็บธัญพืชไว้ตุนใกล้ฤดูหนาว
อืม
สองไหว้พระจางนะเป็นการสอนให้คนเนี่ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสัตว์ สาม พอมันมากินกันเยอะๆพอมันมากินกันเยอะๆหลังฤดูหนาวผ่านไปปลาก็อยู่ตรงนั้นอ่ะเอามากินง่าย
อืม
เอ๊ะสรุปมันยังไงเนี่ยแต่นี่คือเรื่องจริงนะกูก็ถามเก่าแล้วมันยังไงเนี่ยกงเนี่ยเขาบอกก็นั่นแหละมันเป็นความฉลาดของคน
อ่า
อืม
กุศโลบายนะ
แต่ก็สอนเอาไว้เพราะว่าการสอนคนสมัยก่อนเนี่ย มันต้องแฝงไปในเรื่องของความศรัทธามันต้องแฝงไปเรื่องของพิธีกรรม
อ่า
อืม
มันต้องแฝงไปในเรื่องของความกตัญญูอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาเพื่อตัวเอง
อืม
ที่เขาบอกว่าคนจีนเนี่ยทำบุญศูนย์เปล่าไหว้เจ้าดีกว่าได้
ใช่
อืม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 
กิน เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายก็กลับมาหาตัวเอง
ซึ่งสำหรับพิธีการเดินดาวของวิหารเซียนมันตระสยามในครั้งนี้ ที่ถูกจัดขึ้นตรงกับฤกษ์ของการไหว้ขนมบ๊ะจ่าง จะมีด้วยกันอยู่ 3 รูปแบบ ตามความสนใจของผู้เข้าร่วมพิธีดังต่อไปนี้
ในพิธีเดินดาวเนี่ยมันก็จะมี ทั้งหมด3 step หลักๆที่ตั้งเอาไว้นะ3
สาม step หลักๆ
step หลักๆ step ที่1ก็คือ step ที่1เนี่ยมันจะได้หูกระดาษเนี่ย2ใบ
สองใบ
step เล็กใช่ไหมอาจารย์ step เล็ก
step เล็กเนี่ยจะเป็นหูกระดาษพิมพ์เนี่ย2ใบ
อืม
ค่ะ
อืม
ในการที่เอาไปเผาใน
กระถาง
กระถางอิม
กระถาง
อืม
เอียง
ก็ได้
เป็นดาวพลังอิมกับดาวพลังเอียง
ละเอียดอ๋อ
อืม
แค่อย่างละใบ
อย่างละใบ
ค่ะ
ก็คือเอาไปเผาลงในกระถาง
อืมอืม
อืม
แล้วเราก็ต้องจุดตะเกียง
จุดตะเกียงให้ด้วย
เขาอีก2ดวงในวันนั้นน่ะ
อ๋อให้อีกสองดวงอีก
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องไปด้วยกันมัน
อ่า อ่า
อืม
ต้องไปด้วยกัน
อ่า
step ที่1เนี่ย ในราคา 2,000 บาท
โอ้โหถูก
2,000 บาท
เพราะว่าได้เดินดาวด้วยจุดตะเกียงด้วย
ใช่จุดตะเกียงให้ด้วย
จุดตะเกียงด้วย
โอ้โหเบิ้ล
แล้วก็ถ้าเกิดมานี่ได้กินฟรีด้วย
เอามีโรงทานเหรอโรงเจ
มีลงทานให้ด้วย
มันมีอยู่แล้วมีเยอะแยะเลยกินกัน
อ่า
ใช่
สนุกสนานแน่
โอเค
ค่ะ
รับประกัน แล้วก็ step ที่2เนี่ยเป็น
อืม
step 10,000
10,000 step ใหญ่อืม
ราคา 10,000 บาท
10,000 บาท 10,000เนี่ยก็จะได้ หูกระดาษเนี่ยครบ9ดาวเลย
เก้าใบเลย
ก็คือเดินครบเลยเดินครบในทุกกระถางเลย
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็จะมีหูกระดาษอีกชุดหนึ่ง
อืม
หูกระดาษอีกชุดหนึ่งให้กลับไปบ้านถ้าเกิดได้หูกระดาษอีก2ชุด
เก้าใบได้สองชุดชุดหนึ่งเผาที่นี่อีกชุดไอ้เก้าใบกลับบ้าน
ใช่ ใช่
ค่ะ
กลับไปทำอะไรจัน
ในวันไหนที่มีเรื่องร้ายๆจริงๆนะ
อืม
อืม
เพราะมันมีโอกาสขอแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อืม
มีเรื่องร้ายๆจริงๆหรือต้องการแบบเรื่องอะไรเร่งด่วนจริงๆเนี่ย
อืม
เอาทั้ง9ใบเนี่ยกลับมาที่วิหารเซียนมาไหว้ด้วยตัวเอง
มาเผาเหมือนเดิม
มาเผาด้วยตัวเองแต่ไม่ได้เผาลงในกระถางนะมันจะมีที่ของมัน
อ๋อมีที่ของมันต่างหาก
อ๋อ
มีที่สำหรับการเผาฮูเก้าดาว
อืมอืมอืม
ค่ะ
เราจะ ทำกระถางเชื่อมฮูเก้าดาว
แล้วอาจารย์ไร้สูเอาก็กลับไปเนี่ยมีระยะเวลาไหมว่าต้องกลับมาภายในกี่วันกี่เดือนกี่ปี
20ปีอยู่ได้ 20 ปี
20 ปี
20 ปีเลยอ๋อโอเค
ภายใน 20 ปีนี้ถ้าเกิดว่ามึงเดือดร้อน เอาเหอะมึงจะต้องมีเรื่องที่มึงอยากได้
เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
กูว่าปีเดียวก็ไม่รอดแล้วพวกมึงก็เผากันแล้ว
ใช่
อ่าใช่
เชื่อกู
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่แต่ถ้าไม่มีเรื่องคือต้อง
เก็บไปก็คือมันอยู่อะ
ยี่สิบปี
เก็บยาวๆเลย
มันเก็บยาวๆได้มันมีอายุ 20 ปี
ค่ะ
อืมอืม
มันเชื่อมพลังงานยุคนี้ได้20 ปี
อืม
step ที่2เนี่ยก็จะมีหู2ชุด
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีส้มด้วยนะ9ใบ
ให้ส้มไปกลับบ้านด้วยเก้าใบ
เพราะว่าไอ้คนเดินครบ9ดาวเนี่ยจะต้องมีส้มเป็นคือมีของเป็นมงคลกลับบ้านด้วย
ให้ส้มกลับบ้านด้วยเก้า
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเอาหูกลับไปด้วยเพราะเราเอาส้มกลับไปด้วย
ใบ อืมให้ความเป็นมงคลกลับไป
อืม
ก็ได้ความเป็นมงคลกลับไป ส่วน step สุดท้ายก็คือ step VIP
VIP อ่า
step VIP เนี่ยก็คือรับแค่60คน
60 ท่าน
อืม
60คนก็คือจะมีหูกระดาษ
อืม
มีหูกระดาษเขียนมือ1ชุด
หนึ่งชุด
หนึ่งชุด
ให้เอากลับไปบ้าน
ให้กลับไปว่ามีปัญหาค่อยกลับมาเผา
เอากลับบ้าน
ถ้ามีปัญหาก็เอากลับมาเผาแล้วก็มีหูกระดาษพิมพ์1ชุด
ไปเผาที่
ให้เดินเผาให้เดินดาว
ให้เดินดาวอ่า
แล้วก็ได้ส้ม28ใบกลับไป
อืม
แล้วก็เราต้องจุดตะเกียงให้เขา28ตะเกียงเลยนะ
28 ตะเกียงด้วย
ค่ะ
คนที่ทำ VIP 10,000ก็9ตะเกียง
ค่ะ
อ๋อชุดใหญ่ที่11,000ได้เก้า
ได้ 9
เก้าตะเกียง
ตะเกียง
ตะเกียงชุดเล็กได้2ตะเกียง
อืม อืม
ค่ะ
มี VIP นี่28
VIP
28
28
ตะเกียง
ตะเกียง
ตะเกียงอืม
28 ตะเกียง
แล้วก็ได้ส้มกลับบ้านด้วย
ได้ส้มกลับบ้าน28ใบแต่เหนือสิ่งอื่นใด VVIP อ่ะมึงได้หูกระดาษเขียนมือ
ฟูกระดาษเขียนมือ
ที่กลับไป
ซึ่งถ้ามึงพกเอาไว้ก็เปรียบเสมือนมึงก็อยู่ที่วิหารเซียแล้ว
โอ้โห
อืม
บ้านมึงก็อยู่วิหารเซียแล้ว
คือได้กระดาษ
เพราะฉะนั้นคนที่มี VVIP แต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้บริษัท
อืมเอาให้บริษัท
ค่ะ
เอาหูเผาที่บริษัทเลย
เอากลับไปไปเผาที่บริษัทเลย
เผาที่กำลังล้อมจักรวาลที่บริษัทเลย
เออ
มันจะทำให้บริษัทเนี่ยเชื่อมพลังงานเดียวกันกับที่วิหารเซียน
วิหารเซียน
อืม
เมื่อไหร่ที่ดาวดีเดินหาปุ๊บมันก็จะดีลิงก์กันเลย เหมือนกับวิหารเซียนเนี่ยเป็นสุสาน
อืม
ที่อนุนเชื่อมพลังงานให้อนุนในตัว
สุด อ่า ครับ
แต่เรารับแค่60คนอันนี้ปัญหาแล้วเพราะว่า มึงเยอะแน่
60รายชื่อ
ใช่ 60 รายชื่อ
ใช่ 60รายชื่อเพราะนั้นมึงเยอะแน่กูว่าเกินแต่มึงมีโอกาสแค่นี้
อืม อืม
สำหรับพิธีกรรมการเดินดาวครั้งแรกของวิหารเซียนมันตระสยามในครั้งนี้ จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมพิธีก็สามารถเดินทางมาได้ด้วยตัวเองที่วิหารเซียนมันตระสยาม พร้อมทั้งเข้าร่วมพิธีการเทกระถางธูปเหมาซานใบประธานในครั้งนี้ได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจรายการมันตระสยามและเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขา